ทางด้านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะนำแพทย์ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดทั้งการตรวจสุขภาพทั่วไปและทันตกรรม ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 จังหวัดตราดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองแพทย์หน่วยสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มีนาคม 2568 โดยให้บริการตรวจรักษาทางทันตกรรมตรวจวัดสายตาและแจกแว่นสายตาตรวจสุขภาพทั่วไปพร้อมมอบชุดยาสามัญให้กับผู้นำชุมชนและโรงเรียนในพื้นที่พันเอกณัฐพลวิเชียรวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากล่าวว่าการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในครั้งนี้นะคะมุ่งเน้นการให้การรักษาพยาบาลและส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลนบริการทางการแพทย์นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัยโดยสามารถให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ความไม่สงบโดยประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการกันเป็นจำนวนมากทางนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองบัญชาการกองทัพไทยจะยังคงให้บริการประชาชนในจุดต่างๆทั่วจังหวัดตราดตามกำหนดการเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งในพื้นที่อำเภอบ่อไร่เนี่ยครับประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็เป็นชาวบ้านที่ก็ค่อนข้างที่จะขาด การบริการทางแพทย์พอสมควรครับโรงพยาบาลก็รองรับไม่เพียงพอชุดแพทย์เข้ามาเติมเต็มส่วนนี้ก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับซึ่งในการบริการต่างๆในวันนี้เดี๋ยวทางคุณหมอเนี่ยท่านก็จะดำเนินการในเรื่องของทั้งเรื่องของทันตกรรมเรื่องของการจ่ายแว่นตารวมถึงการตรวจโรคทั่วไปนะครับแล้วก็มอบยาให้กับชาวบ้านที่มีความต้องการในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆพวกนี้ด้วยครับ
ส่วนทางด้านพันเอกหญิงณัฐฐาไร่ทิมหัวหน้าชุดเคลื่อนที่กองบัญชาการกองทัพไทยได้เปิดเผยค่ะว่าจากการออกหน่วยในพื้นที่จังหวัดตราดพบว่าประชาชนนั้นยังคงมีปัญหาด้านสุขภาพและช่องปากอันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตส่งผลให้เกิดโรคประจำตัวเช่นเบาหวานและความดันโลหิตสูงซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องโดยหน่วยแพทย์ได้ให้การรักษาในเบื้องต้นจ่ายยาและให้คำแนะนำพร้อมประสานกับผู้นำชุมชนและโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างต่อเนื่องขณะที่ทางด้านนายธนัทพันธ์ประพฤติจิตกุลชาวบ้านตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่หนึ่งในผู้เข้ารับบริการได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีและดีใจที่ได้รับการตรวจรักษาจากหน่วยแพทย์ทหารถึงในชุมชนโดยตนได้รับการตรวจสายตาและเปลี่ยนแว่นสายตาทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นพร้อมกล่าวขอบคุณกองทัพไทยที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
มาตรวจวัดสายตา เพื่อจะเอาแว่นไปอ่านหนังสือดูฉลากยาได้ ดีใจครับที่ฝ่ายทหารยังให้ความดูแลของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด ต้องขอบคุณเขามากเลยนะครับที่ทหารให้ความสำคัญและก็ดูแลพี่น้องประชาชน ครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องตรวจสุขภาพวัดความดันแล้วก็ยังมาตรวจเรื่องสายตาแล้วก็ ดูเรื่องฟันด้วยนะครับดีใจครับ
ที่เราพบจากการลงทะเบียนเนี่ยมักจะเป็นเบาหวานความดันเส้นเลือดในสมองตีบที่เราจะเจอบ่อยๆซึ่งงานหลักๆทางด้านนี้ก็อยากจะเน้นย้ำว่าอาจจะต้องร่วมมือกับโรงพยาบาลในพื้นที่เรื่องการส่งเสริมสุขภาพนะเป็นการป้องกันเพื่อป้องกันโรคพวกนี้ที่เราเจอเยอะๆ